หลังจากหย่าฉันไม่มีบ้านให้กลับ ลูกในอ้อมแขนและฉันถูกพี่ชายรับไปอยู่ด้วย แต่สิ่งที่ฉันเจอในบ้านหลังนี้ มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา ความลับที่เก็บไว้หลายปีกำลังรอวันที่จะถูกเปิดเผย คืนนี้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ จะทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องช็อก คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความจริงทั้งหมด เมื่อฉันเข้ามาในบ้านพื้นที่เต็มไปด้วยความเงียบและเงามืด ฝุ่นละอองลอยขึ้นตามแสงไฟทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวมากขึ้น แม่ของฉันหยิบสมุดเก่าปกม้วนงอ เหมือนเก็บซ่อนความลับมานานหลายปี ร่างของเขาอดีตสามีฉัน ปรากฏอยู่ตรงหน้า สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และในมือของเขาสมุดเล่มนั้น บันทึกทุกความลับทุกความผิดพลาด ที่เขาเก็บไว้เป็นความลับมานาน ฉันกอดลูกแน่น หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เขาพลิกหน้า แต่บางเรื่องเจ็บปวดจนแทบรับไม่ไหว บางเรื่องกลับทำให้ฉันเข้าใจเหตุผลของเขา แต่แล้วเสียงฝีเท้าจากมุมมืด ดังขึ้นช้าๆชัดเจน ร่างลึกลับค่อยๆปรากฏ ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลทางใจ และสายตาเหมือนซ่อนความลับอีกมาก คืนนี้ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยจนไม่มีอะไรซ่อนอีกต่อไป เขาเปิดสมุดทีละหน้า เผยทุกความเจ็บปวดทุกความลับ อดีตสามีฉันยืนตัวแข็ง พี่ชายยืนขวางฉันและลูก แม่จับมือร่างนั้นแน่น น้ำตาไหลแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง เสียงกระซิบจากมุมมืด ดังเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ฉันรู้ทันที ความจริงยังไม่จบ และคืนนี้ เราจะเผชิญทุกความลับทั้งหมด ที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายทุกความลับถูกเปิดเผย ครอบครัวของเรายืนอยู่ด้วยกัน แข็งแรงและมั่นคง แม่ยิ้มน้ำตาไหล พี่ชายวางมือบนบ่าฉัน และฉันกอดลูกแน่น เรารู้แล้ว ไม่ว่าอดีตจะเจ็บปวดเพียงใด เราจะอยู่ด้วยกันและเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างสงบและอบอุ่นที่สุด คืนนี้คือคืนที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวเราไปตลอดกาล